ยินดีต้อนรับท่านผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่ช่องพรชนกเล่าให้ฟังค่ะ สวัสดีค่ะแฟนๆที่รักขาแม่หนูเป็นหมอพ่อเป็นคาสโนวามาถึงตอนที่สามแล้วนะคะเรื่องราวจะเป็นยังไงมาติดตามรับฟังกันได้เลยค่ะ แม่หนูเป็นหมอพ่อเป็นคาสโนวา เรื่องโดยพรชนก พลันนั้นเสียงประตูถูกเปิดออกอย่างแรง ผู้ที่ก้าวเข้ามาใหม่กระชากคอเสื้อผู้ชายอีกคนออกจากร่างบาง แล้วประเคนหมัดหนักๆให้อย่างเต็มแรงหลายครั้งจนเลือดกบปาก จากนั้นก็ปรีมาหาคนตัวเล็กที่นั่งสั่นราวกับลูกนกโดนฝนอยู่บนเตียง พัดเป็นอะไรหรือเปล่ามันทำร้ายพัดไหม ใบหน้าที่ซีดเผือดตอนนี้เงยขึ้นมามองหน้าคนถามก่อนจะส่ายหน้า ทำให้อีกคนถอนหายใจออกมาอย่างโล่งอก พร้อมกระชับร่างบางเข้าหาตัวเองแน่น ไม่เป็นไรแล้วนะ พี่อยู่นี่แล้วจะไม่มีใครทำอะไรพัดได้ทั้งนั้น ว่าพลางควักโทรศัพท์ออกจากกระเป๋ากางเกงเพื่อโทรสั่งการอะไรบางอย่างกับพายุ เพียงไม่นานลูกน้องคนสนิทและคนของเขาอีกจำนวนหนึ่งก็มาที่บ้านของพัชชาเพื่อจัดการกับนายตำรวจนอกรีตคนนี้ ถ้าพี่ปกป้องมาไม่ทันพัดคงแย่แน่ๆเลยค่ะ ว่าแต่พี่ปกป้องกลับมาทำไมอีกหรอคะ เธอถามด้วยความสงสัย พอดีพี่ได้ยินเสียงโทรศัพท์ดังน่ะ นึกว่าเป็นของตัวเองที่ไหนได้มันกลับเป็นของพัด พัดน่าจะลืมตอนที่ทำภาพพักหน้าจอให้พี่หรือเปล่า ดีนะ ที่พี่ยังไม่ได้ไปไกลมาก โชคดีที่พี่กลับมาทัน ไม่งั้นน่ะ พี่คงไม่ให้อภัยตัวเองแน่ที่ปล่อยให้พัดเป็นอันตราย ปกป้องพูดด้วยน้ำเสียงกรุ่นโกรธเมื่อนึกถึงใบหน้าของไอ้ตำรวจคนนั้น พัดก็ตกใจมากเหมือนกันค่ะ ตอนแรกอ่ะคิดว่าเป็นพี่ปกป้องกลับมาเพราะลืมอะไรซะอีก ไม่คิดว่า จะเป็นเมธา ที่แอบเข้ามาในบ้านก่อนเราซะอีกค่ะ สีหน้าของเธอยังไม่คลายกังวล ต่อไปนี้ พี่จะไม่ปล่อยให้พัดอยู่คนเดียวอีกแล้วนะ พี่จะจ้างแม่บ้านมาอยู่เป็นเพื่อนประจำ ไม่ใช่มาบ้างไม่มาบ้างแบบนี้ แต่พัดไม่ชอบความวุ่นวายนี่คะ เธอค้าน ถ้างั้นก็ต้องไปอยู่ที่บ้านพี่แล้วแหละ รับรองว่าไม่วุ่นวายแน่นอน เมื่อเห็นอีกคนดื้อเขาจึงยื่นคำขาดทันที ไม่เอาหรอกค่ะ พัดรักที่นี่ รักบ้านหลังนี้ เพราะมันมาจากน้ำพักน้ำแรงของพัด อย่าให้พัดไปอยู่ที่อื่นเลยนะคะ พัดจะระวังตัวให้มากขึ้นค่ะ ถึงอย่างไร เธอก็ยังอยากอยู่ที่นี่ ไม่อยากไปไหน ถึงแม้จะรู้ว่าเมธาอาจจะกลับมาอีก พี่จะส่งคนมาอยู่เป็นเพื่อนสองคน ลุงแจ้งกับป้าจำปี เขาเป็นผัวเมียกัน อยู่กับพี่มานานแล้วไว้ใจได้ อีกอย่าง พี่ขอรับประกันว่าพัดจะรู้สึกเป็นส่วนตัวเหมือนเดิม เพราะพี่จะไม่ให้เขามายุ่งวุ่นวายกับพัด ยกเว้นเวลาที่พัดเรียกใช้เขาเท่านั้น ขอบคุณพี่ปกป้องมากนะคะ ขอบคุณทุกเรื่องเลย เธอว่าพร้อมหอมแก้มสากเบาๆหนึ่งที แล้วโผล่เข้าซบที่อกกว้าง จากวันที่เจอเหตุการณ์เลวร้ายในวันนั้น ก็ผ่านมาเกือบหนึ่งเดือนแล้ว ปกป้องให้ลุงแจ้ง ป้าจำปี มาอยู่เป็นเพื่อนเธออย่างที่บอกเอาไว้ และตัวเขาเองก็เที่ยวมาบ่อยๆเช่นกัน จนกลายเป็นความผูกพัน เหมือนคนในครอบครัวเดียวกันไปแล้ว ช่วงเย็นของวันหนึ่ง มีรถยนต์คันหรูมาที่บ้าน เจ้าของรถคันนั้นบอกว่า มาขอพบพัชชา ลุงแจ่มจึงเปิดประตูให้เข้ามา ไม่นานนัก เจ้าของบ้านก็ลงมาพบ พัชชาตกใจมาก ที่เห็นเมธามาที่บ้านเธออีกครั้ง เพราะเหตุการณ์คราวก่อน ยังไม่จางหายไปจากความทรงจำของเธอเลย เมื่อตั้งสติได้ เธอก็พิมพ์ข้อความส่งไลน์ไปให้ปกป้องทันที เมธามาที่บ้าน พี่มาหาพัดด่วนเลยได้ไหม หลังจากส่งข้อความเสร็จ ก็พยายามควบคุมสติ ชวนเมธาคุย ให้มากที่สุด มาหาเราถึงที่บ้าน มีอะไรหรือเปล่าจ๊ะ เมธา เรามีเรื่องสำคัญจะบอกเธอน่ะ เขาเอ่ยด้วยน้ำเสียงราบเรียบเช่นกัน เรื่องอะไรเหรอจ๊ะ ก็เรื่องไอ้ปกป้อง คนที่เธอหลงมันจนงูหัวไม่ขึ้นนั่นไงล่ะ น้ำเสียงของเขาเริ่มเปลี่ยนไปทันที เมื่อเอ่ยชื่อใครอีกคนก่อนจะพูดต่อ มันเป็นคนไม่ดี เป็นมาเฟีย เปิดบ่อนการพนันอีกหลายแห่ง ทำธุรกิจมืดสารพัด ที่สำคัญมันฆ่าพี่ชายฉัน มันปกป้องใครไม่ได้เหมือนชื่อมันหรอก เชื่อฉันสิ พัด แกต้องเลิกยุ่งกับมัน เลิกยุ่งอย่างเด็ดขาด เขาว่าเสียงเข้ม คล้ายเป็นการออกคำสั่ง การพูดลอยๆแบบไม่มีหลักฐานเขาเรียกว่าเป็นการปรักปรำนะเมธา นายเป็นตำรวจน่าจะรู้ดีอยู่แล้วนี่ พูดแบบนี้แสดงว่าเธอไม่เชื่อ ได้ งั้นฉันจะเอาหลักฐานให้แกดูจะได้ตาสว่างสักที จบคำพูดด้วยการเปิดซองเอกสารในมือแล้วล้วงเอาภาพถ่ายหลายสิบใบมาวางตรงหน้า พัชชาหยิบรูปพวกนั้นออกมาดูอย่างช้าๆ คนในรูปคือปกป้อง ในอิริยาบถต่างๆ ซึ่งสถานที่และสิ่งแวดล้อมในรูปนั้น สอดคล้องกับเรื่องราว ที่เมธาบอกมาเมื่อสักครู่ หญิงสาวรู้สึกสับสนกับภาพที่เห็นไม่อยากจะเชื่อว่ามันเป็นความจริง <laughs> เป็นไงล่ะ ถึงกับพูดไม่ออกเลยเหรอ การพนันเอ่ย ธุรกิจมืดเอ่ย สิ่งที่เธอเกลียดนักเกลียดหนาไม่ใช่เหรอพัชชา มันช่างเป็นคำถามที่แทงใจดำเธอที่สุด เธอเองก็ปฏิเสธไม่ได้เพราะมันเป็นจริงอย่างที่เมธาว่า พ่อของเธอชอบเล่นการพนันและเข้าบ่อนบ่อยๆ จนแม่ต้องเข้าไปตามกลับบ้านหลายครั้ง แต่ช่วงหลังๆไม่รู้ว่าไปตามอีท่าไหนถึงได้กลายเป็นว่าพ่อกับแม่เธอติดการพนันทั้งคู่ เมื่อเสียการพนันจนหมดตัวก็ดิ้นรนหาเงินมาเล่น สุดท้ายก็รับจ้างขนยาเสพติด แต่ท้ายที่สุดทั้งคู่ก็โดนรถชนจนเสียชีวิต เนื่องจากพยายามหนีการจับกุมของตำรวจนั่นเอง แกไปเอาภาพพวกนี้มาจากไหน น้ำเสียงของเธอเริ่มสั่น เธอไม่ต้องรู้หรอก รู้แค่ว่ารูปพวกนี้ เป็นหลักฐานมัดตัวไอ้ปกป้องจนมันปฏิเสธไม่ได้แน่ จบคำเมธาหัวเราะด้วยความสะใจ แล้วทำไมแกไม่บอกพัชชาไปล่ะว่าภาพพวกนี้ ไอ้ธานินพี่ชายแกตั้งใจถ่ายเอาไว้เพื่อหักหลังฉัน หวังจะโยนความผิดให้ฉันและกอบโกยทุกอย่าง ไปเป็นของตัวเองเพียงคนเดียว พูดสิพูดออกมา เสียงของคนที่เข้ามาใหม่ทำให้พัชชากับเมธาหันไปมองทันที ไอ้ปกป้อง พี่ปกป้อง ทั้งสองเอ่ยออกมาแทบจะพร้อมกัน ใช่กูเอง ปกป้องจ้องเมธาเขม็งส่วนพัชชามีสีหน้าดีใจและรีบวิ่งเข้าไปหลบข้างหลังปกป้องทันที รู้ขนาดนี้แล้วยังจะวิ่งไปหามันอีกนะพัชชา เธอนี่มันโง่จริงๆรู้ว่ามันเป็นสาเหตุที่ทำให้พ่อแม่เธอตายแต่ยังวิ่งไปซบอกมันอีกไม่กลัวว่ามันจะหลอกใช้เธออีกหรือไง เมธายังไม่หยุดพล่าม หยุดพูดให้ตัวเองดูดีได้แล้วเมธา ยอมรับความจริงบ้างเถอะ ไม่มีใครทำอะไรพวกแก นอกจากความโลภในจิตใจพวกแกเองทั้งนั้น ออกไปซะ ออกไปจากบ้านหลังนี้ ก่อนที่ฉันจะให้คนมาลากตัวแกออกไป แกคิดว่าตัวเองเป็นใครถึงได้มาสั่งคนอื่นแบบนี้ <laughs> อย่าได้คิดนะว่าฉันจะทำตามที่แกบอก สายตาคมโดดสองคู่จ้องกันอย่างไม่ลดละ เมธา กลับไปเถอะนะฉันขอร้อง พี่ปกป้องด้วยนะคะกลับไปกันทั้งสองคนนั่นแหละ พัดอยากอยู่เงียบๆแล้วก็ไม่ต้องมาหาพัดอีกไม่ว่าใครทั้งนั้นออกไป หญิงสาวตวาดก้อง ไล่สองหนุ่มต่างวัยออกไป ก่อนจะวิ่งขึ้นชั้นบนเข้าห้องส่วนตัวแล้วปิดประตูเงียบ ปกป้องตามขึ้นไปเคาะประตูเรียกก็ถูกเธอไล่ตะเพิดออกมา ที่สุดเขาก็ตัดสินใจกลับบ้าน คิดว่าปล่อยเธอให้ใจเย็นก่อนค่อยมาคุยกันอีกครั้ง พัชชาที่ได้ยินเรื่องราวที่สองคนพูดออกมานั้น เธอถึงกับรู้สึกตกใจ และไม่อยากจะเชื่อ ผมฝากลุงกับป้า ช่วยดูแลพัชชาแทนผมด้วย แล้วอย่าให้ใครเข้ามาในบ้านอีกเด็ดขาดโดยเฉพาะไอ้เมธานั่น ตอนนี้ผมไม่ไว้ใจใครทั้งนั้น ถ้ามีอะไรก็โทรหาผมได้ทันที นอกจากกำชับลุงแจ้งกับป้าจำปีแล้ว ปกป้องยังให้พายุจัดคนมาเฝ้าหน้าบ้านพัชชาแบบไม่ให้เธอรู้ตัวอีกสองคน เพราะเป็นห่วงในความปลอดภัยของเธอนั่นเอง พัชชาพยายามหลบหน้าปกป้องตั้งแต่วันนั้น เธอสั่งป้าจำปีกับลุงแจ้งเอาไว้แล้วว่า ไม่ต้อนรับแขกไม่ว่าใครทั้งนั้น รวมถึงปกป้องเจ้านายของลุงกับป้าด้วย ส่วนปกป้องก็พยายามโทรหาแต่เธอไม่รับ ชายหนุ่มไม่รู้จะทำอย่างไรได้แต่ส่งข้อความทางไลน์มาทักทายตอนเช้า ถามไถ่เรื่องจิปาถะในตอนเที่ยง แม้กระทั่งตอนกลางคืนเขาก็ยังส่งข้อความมาบอกฝันดี ถึงแม้ว่าเธอจะอ่านข้อความเหล่านั้นแล้วไม่ตอบก็เถอะ หญิงสาวได้แต่คิดและทบทวนเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตตนเอง เป็นเรื่องจริงที่ว่าเธอเกลียดเรื่องการพนันและยาเสพติดมากที่สุด อาจจะเป็นเพราะเธอมีปมกับเรื่องพวกนี้ จึงทำให้ฝังใจมาจนถึงปัจจุบัน หากเรื่องที่เธอได้ยินสองหนุ่มต่างวัยพูดคุยกันในวันนั้นเป็นเรื่องจริง ก็แสดงว่าทั้งสองบ้าน มีประวัติที่ไม่ต่างกันมากนัก และเมื่อทุกอย่างมันเป็นแบบนี้ เธอจะทำอย่างไรต่อไปดี โดยเฉพาะความรู้สึกที่ตนมีให้กับปกป้อง เธอเพียรพยายามถามตัวเองหลายครั้ง แต่ก็ยังไม่ได้รับคำตอบที่ชัดเจนสักที ในระยะหลังมานี้ ปกป้องก็เงียบไป ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร หนำซ้ำ เธอยังมีอาการแปลกๆ จนอดสงสัยอาการของตัวเองไม่ได้ พัชชาตัดสินใจซื้อที่ตรวจการตั้งครรภ์มาตรวจ เพื่อไขข้อข้องใจของตัวเอง และแล้วมันก็เป็นอย่างที่คิดเอาไว้ เธอท้องได้เกือบสองเดือนแล้ว เช้านี้ พัชชาเตรียมตัวทำงานตามปกติ ก่อนออกจากบ้าน เธอแวะมาทานมื้อเช้าที่ป้าจำปีเตรียมไว้ให้ เห็นว่าคุณหมอบ่นอยากทานข้าวต้มกุ้ง เช้านี้ป้าก็เลยทำไว้ให้ค่ะ ผู้สูงวัยว่าด้วยรอยยิ้ม อือหือ น่าทานจังเลยค่ะป้า อยากทานมาหลายวันละ สมใจอยากสักทีนะคะ พูดจบ พัชชาก็ขยับเก้าอี้ออกมานั่ง กำลังจะตักอาหารเข้าปาก แต่พอได้กลิ่นของข้าวต้มเท่านั้น เธอกลับคลื่นไส้ และทำท่าจะอาเจียนออกมา ตายแล้ว คุณหมอ เป็นอะไรคะ ไม่สบายหรือเปล่า นางจำปีรีบปรีเข้ามาลูบหลังลูบไหล่ให้ เมื่อเห็นท่าทางของเจ้านาย ไม่เป็นไรหรอกค่ะป้า พัดแค่เวียนหัวนิดหน่อยค่ะ เธอว่าพลางหลับตาลงช้าๆ ถึงขนาดนี้ยังจะบอกว่าไม่เป็นไรอีกหรอคะ ป้าว่าไปโรงพยาบาลกันเถอะค่ะ แม่บ้านว่าด้วยอาการร้อนรน จนหญิงสาวเผยยิ้มออกมาน้อยๆ ป้าจำปีคะ ลืมไปแล้วหรอคะว่าพัดเป็นหมอ เชื่อพัดเถอะค่ะ พัดไม่ได้เป็นอะไรจริงๆ ขอบคุณลุงกับป้ามากนะคะที่เป็นห่วง คุณหมอไม่เคยเป็นแบบนี้สักที พอเห็นแบบนี้เข้าป้าก็ตกใจสิคะ ไม่เป็นไรมากก็ดีแล้วค่ะ งั้นป้าไปเอาน้ำส้มมาให้ดื่มนะคะ จะได้สดชื่นขึ้นมาบ้าง ไม่นานนัก นางจำปีก็เดินกลับมา พร้อมน้ำส้มคั้นแก้วใหญ่ พัชชารับมาดื่ม เมื่อเห็นว่าอาการดีขึ้นแล้ว จึงเตรียมตัวออกไปทำงาน ระหว่างที่หญิงสาวกำลังหยิบกระเป๋ามาสะพายนั้น เสียงโทรศัพท์มือถือก็ดังขึ้น สวัสดีค่ะ พัชชาค่ะ คุณพัชชาครับ ผมพายุเองนะครับ เสียงคุ้นหูดังมาตามสาย ค่ะ มีอะไรหรือเปล่าคะ เธอถามกลับด้วยความสงสัย เพราะปกติแล้ว พายุซึ่งเป็นลูกน้องคนสนิทของปกป้อง ไม่เคยโทรหาเธอเลย ผมจะโทรมาบอกคุณหมอว่า นายโดนยิง อยู่ที่โรงพยาบาล ครับ พายุบอกชื่อโรงพยาบาลที่เจ้านายพักรักษาตัวอยู่ พี่ เอ่อ คุณปกป้องเป็นอะไรมากไหมคะ แล้วเขารู้สึกตัวอยู่หรือเปล่า น้ำเสียงของเธอฟังดูร้อนรนอย่างมาก คุณหมอใจเย็นๆก่อนนะครับ ตอนนี้เจ้านายออกจากห้องผ่าตัดแล้ว พักฟื้นอยู่ที่ห้องพิเศษ รู้สึกตัวดี แต่ก็มีเจ็บแผลอยู่บ้างครับ พายุรายงานตามความเป็นจริง เสร็จธุระของผมแล้ว ขออนุญาตวางสายนะครับ จากนั้นสายสนทนาก็ถูกตัดไป พัชชารีบต่อสายหาหัวหน้างานทันที เพื่อขอลางานหนึ่งวัน จากนั้นก็ขับรถออกจากบ้านไป โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง ขาเรียวก้าวเป็นจังหวะอย่างเร่งรีบ เข้าไปในตัวอาคารสูง สิบสาม ชั้น เมื่อสอบถามประชาสัมพันธ์จนได้ข้อมูลแล้ว เธอก็ขึ้นลิฟต์ต่อไปยังห้องที่ปกป้องพักฟื้นอยู่ทันที หญิงสาวก้าวขาออกจากลิฟต์ ก็พบกับชายในชุดสูทสีดำสองคน ยืนอยู่ด้านหน้า ดิฉันมาเยี่ยมคุณปกป้องค่ะ เธอเอ่ยกับชายทั้งสองที่ขยับตัวมาขวางเธอไว้ ฉันชื่อพัชชาค่ะ เป็นแฟนคุณปกป้อง เธอย้ำอีกครั้ง เมื่อเห็นชายฉกรรจ์ทั้งสอง มองหน้ากันอย่างไม่แน่ใจนัก ขอโทษนะคะ คุณพายุเป็นคนโทรไปแจ้งดิฉันว่าคุณปกป้องอยู่ที่นี่ คราวนี้จะให้ดิฉันเข้าไปเยี่ยมคุณปกป้องได้หรือยัง น้ำเสียงของเธอเริ่มแข็งขึ้น อย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน หนุ่มใหญ่สองคนสบตากันอีกครั้ง อย่างขอความเห็นกัน ก่อนจะพยักหน้า เจ้านายอยู่ในห้องด้านซ้ายมือ เชิญครับ พูดจบก็ถอยคนละก้าว เพื่อเปิดทางให้ คุณคนสวยที่มาก่อนหน้านี้ก็บอกว่าเป็นแฟน ตกลงยังไงวะเนี่ย รถไฟชนกันแล้วสละมั่งคราวนี้ หนึ่งในสองคนพูดขึ้น ข้าก็ว่าอย่างนั้นแหละ เจ้านายเรานี่ก็ร้ายไม่เบาเลยนะ คนหนึ่งสวยเปรี้ยว ส่วนอีกคนหนึ่งก็สวยหวาน เฮ้ย คนรวยนี่เลือกได้ทุกอย่างจริงๆเลย เอ็งว่าไหมสะเดา เอ็งก็อย่าพูดดังไปสิวะ ประเดี๋ยวเจ้านายก็มาได้ยิน ตกงานกันพอดี จบคำพูดด้วยการแยกย้ายกัน แล้วทำหน้าที่ของตนเองต่อไป พัชชาเดินเลี้ยวมาที่ห้องพัก ตามที่ลูกน้องปกป้องบอก ร่างเพรียวเดินมาหยุดที่หน้าประตู มือบางกำลังเอื้อมไปเปิดประตู หากแต่หูของเธอได้ยินเสียงผู้หญิงดังแว่วออกมาจากในห้อง ถึงแม้ว่าเสียงนั้นจะไม่ดังมากนัก แต่มันก็ดังพอที่จะทำให้เธอได้ยิน พี่ปกป้องจะใจร้ายกับมินตราได้ลงคอเลยเหรอคะ เสียงนั้นเป็นเสียงผู้หญิงที่เธอไม่คุ้นเคย พี่ไม่เคยใจร้ายกับใครก่อน กลับไปซะเถอะมินตรา เรื่องของเรามันจบไปแล้ว คราวนี้เธอแน่ใจว่าเป็นเสียงของปกป้อง พลันนั้นหางตาของเธอก็เหลือบไปเห็นลูกน้องปกป้องที่ยืนอยู่หน้าลิฟต์มองมาที่เธอ จึงตัดสินใจเปิดประตูห้องเข้าไปอย่างแผ่วเบาในนาทีนั้น เพราะไม่อยากให้ทั้งสองคนสงสัยนั่นเอง ร่างเพรียวระหงในชุดเดรสสีแดงสด ยืนหันหลังมาทางประตู และเป็นมุมที่บังคนไข้ซึ่งนอนอยู่บนเตียงพอดี บวกกับทั้งสองกำลังมีเรื่องคุยกันอยู่ จึงไม่ได้สนใจผู้ที่เข้ามาใหม่ มินตราไม่กลับค่ะ มินตรากับลูกจะอยู่ดูแลพี่ อย่าไล่เราสองคนแม่ลูกเลยนะคะ มินตราพยายามอ้อนวอนผู้ที่นอนอยู่บนเตียง เรื่องลูกอะเอาไว้ให้แน่ชัดก่อน รอให้เด็กคลอดค่อยตรวจ ดี เอ็น เอ ถ้าเป็นลูกของพี่ พี่ยินดีรับผิดชอบ ชายหนุ่มบอกเสียงเรียบ ไม่สนใจความรู้สึกของคนฟังเลยแม้แต่น้อย นั่นจึงเป็นสาเหตุให้เสียงแหลมกรีดร้องดังขึ้นมา อ้าย มินไม่ยอมนะคะ พี่ปกป้องจะมาดูถูกมินแบบนี้ไม่ได้ มินมีพี่คนเดียวไม่เคยยุ่งกับใคร เพราะฉะนั้นลูกในท้องของมินก็ต้องเป็นลูกของพี่สิ หญิงสาวเอ่ยเสียงหนักแน่น แต่ยังไม่ทันที่เขาจะโต้ตอบอะไรออกไป ประตูก็ถูกเปิดออก พร้อมกับร่างกำยำสมส่วนของลูกน้องคนสนิทอย่างพายุ สวัสดีครับหมอพัด มานานแล้วเหรอครับ แหม ใจร้อนเหมือนกันนะครับเนี่ย เขาเอ่ยทักทายพัชชาเป็นคนแรก เมื่อเปิดประตูเข้ามา หลังจากที่เดินออกจากลิฟต์แล้ว ได้ยินเสียงกรีดร้องดังออกมาจากในห้อง ไม่ใช่ห้องอื่นแน่ๆ เพราะชั้นนี้ทั้งชั้น เจ้านายเข้าเหมาทั้งหมด เพื่อความปลอดภัยและความเป็นส่วนตัว พัชชา ปกป้องเอ่ยชื่อเธอออกมาเบาๆ หลังจากที่มินตา เอี้ยวตัวกลับไปด้านหลัง ทำให้มีช่องว่าง พอที่จะให้มองเห็นเธอที่ยืนหน้าซีดอยู่ใกล้กับประตู มาตั้งแต่เมื่อไหร่ ทำไมพี่ไม่รู้ล่ะ ปกป้องเองก็ตกใจไม่น้อย เพราะเกรงว่าเธอจะมาได้ยินสิ่งที่มินตราพูดกับเขาเมื่อสักครู่ มาสักพักแล้วล่ะค่ะ เห็นพี่คุยธุระกับคุณคนนี้อยู่ เลยไม่อยากรบกวน ท่าทางพี่ปกป้องไม่เป็นอะไรมากแล้ว งั้นพัดขอตัวก่อนนะคะ เธอว่าพลางหันหลังกำลังจะเดินออกจากห้องไป เดี๋ยวสิพัดอย่าเพิ่งไป ฟังพี่ก่อน ชายหนุ่มพยายามเรียกเธอเอาไว้ แต่เสียงของอีกคนกลับดังขึ้นมากลบเสียงของเขา พร้อมกับมือเรียวฉุดข้อมือของเธอเอาไว้ เดี๋ยวสิ จะรีบไปไหนล่ะ มาคุยกันให้รู้เรื่องก่อน ด้วยแรงฉุดจึงทำให้หญิงสาวทั้งสองหันหน้ามาเผชิญกัน ฉันไม่มีอะไรต้องคุยค่ะ ขอตัวก่อนนะคะ พูดจบ พัชชาก็หันหลังอีกครั้ง ฉันกับคุณปกป้อง เรากำลังจะมีลูกด้วยกัน ถ้าคิดจะมาแทรกกลางระหว่างเราแล้วก็ ฉันขอบอกไว้เลยนะ ว่าไม่มี หยุดนะ มินตรา พัดเป็นแฟนพี่ เธอไม่มีสิทธิ์ไปว่าเขาแบบนั้น น้ำเสียงของปกป้อง หนักแน่นและจริงจังมากขึ้น จนมินตรารู้สึกกลัว แต่เธอก็ยังไม่ไหวขึ้นเสียงใส่เขาอยู่ดี ไม่มีสิทธิ์ได้ยังไงล่ะคะ ในเมื่อมินก็เป็นแฟนพี่เหมือนกัน ที่สำคัญมินก็ตั้งท้องลูกของพี่อยู่ ดูเหมือนว่าปกป้องกับมินตราจะมีอารมณ์โกรธด้วยกันทั้งคู่ พัชชาจึงตัดบททันที ที่ฉันมาวันนี้เพื่อแวะมาเยี่ยมอาการของคุณปกป้อง ในฐานะคนรู้จักกันเท่านั้น ไม่ได้มีเจตนาที่จะมาแย่งของใคร อีกอย่างท่าทางของคนไข้ก็ไม่น่าเป็นห่วงอะไรแล้ว ฉันขอตัวก่อนนะคะ อ้อ เรื่องของคุณสองคน กรุณาอย่าเอาดิฉันเข้าไปเกี่ยวด้วยเลยนะคะ ขอตัวค่ะ พูดจบ พัชชาก็เดินออกจากห้องไปทันที พัด เดี๋ยวก่อนสิพัด กลับมาคุยกันก่อน ปกป้องตะโกนเรียกจนเจ็บแผล แต่ไม่มีท่าทางว่าพัชชาจะหันมาสนใจ จึงพยักหน้าให้กับพายุอย่างรู้กัน จากนั้นลูกน้องคนสนิทก็เปิดประตูออกจากห้องไปอีกคน ไหวไหมครับคุณพัด พายุที่เห็นท่าทางไม่ค่อยดีของพัชชาที่เดินออกมายืนพิงกำแพงร้องไห้อยู่ไม่ไกลนัก ก็เอ่ยถามด้วยความเป็นห่วง ร่างบางส่ายหน้าน้อยๆแทนคำตอบ ก่อนจะค่อยๆปล่อยร่างทรุดนั่งลงที่พื้น ก้มหน้าลงที่ฝ่ามือน้อย จากนั้นก็สะอื้นไห้จนตัวโยน แต่กลับไม่มีเสียงหลุดลอดออกมาเลยแม้แต่นิดเดียว กว่าห้านาทีที่หญิงสาวนั่งอยู่แบบนั้น เธอพยายามจะยันกายลุกขึ้นอย่างช้าๆ ไหวแน่นะครับ คุณพัด พายุเอ่ยถามอีกครั้ง แต่ยังไม่ทันจะได้คำตอบ เพราะร่างบางทรุดฮวบลงซะก่อน โชคดีที่เขารับร่างนั้นเอาไว้ได้ทัน ก่อนที่จะลงไปกองที่พื้น คุณพัด คุณพัด พายุพยายามเรียกสติของเธอให้กลับคืนมา แต่ดูท่าจะไม่เป็นผล เฮ้ย เปิดลิฟต์ให้ฉันที ฉันจะพาคุณพัชชาไปหาหมอ พายุหันไปบอกบอดี้การ์ดสองคนที่ยืนอยู่หน้าลิฟต์ พี่พายุ ออกไปก่อนได้ไหมคะ พัชชาว่าระหว่างที่นั่งรอฟังนายแพทย์แจ้งอาการ ขอโทษด้วยนะครับคุณพัชชา ผมทำอย่างนั้นไม่ได้จริงๆ เป็นคำตอบที่เธอคิดเอาไว้อยู่แล้วว่าต้องเป็นแบบนี้ งั้นเชิญคุณหมอเลยค่ะ หญิงสาวเพียงคนเดียวในห้องว่า หมอเริ่มเลยนะครับ คุณพัชชาตั้งครรภ์ได้แปดสัปดาห์แล้ว วันนี้หมอให้ยาบำรุงไปทาน และอย่าลืมไปฝากท้องที่โรงพยาบาลด้วยนะครับ ช่วงนี้อาจจะมีอาการหน้ามืดแล้วก็เวียนหัวบ่อยๆ ซึ่งก็เป็นผลมาจากอาการแพ้ท้องอะนะ คนไข้ต้องพักผ่อนให้มากๆ ทานอาหารที่มีประโยชน์ให้ครบห้าหมู่นะครับ ค่ะคุณหมอ มีอะไรสงสัยไหมครับ ถามเพิ่มเติมไหม ไม่มีค่ะ หญิงสาวรับคำเสียงแผ่ว ก่อนจะยกมือไหว้นายแพทย์ท่านนั้น แล้วเดินออกจากห้องไป โดยมีพายุเดินตามไปนั่งรอรับยา อันที่จริงยาพวกนี้ เธอหามาทานตั้งแต่รู้ว่าเริ่มตั้งครรภ์แล้ว ด้วยความที่เธอเป็นหมอ รู้ดีอยู่แล้วว่า คนท้องต้องปฏิบัติตัวอย่างไร นมสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์ อาหารที่มีประโยชน์ เธอทานจนครบ ถึงแม้จะมีบางมื้อที่รู้สึกแพ้ จนไม่อยากทานอะไรเลยก็ตาม จบตอนที่สามแล้วนะคะท่านผู้ฟัง เรื่องราวตอนต่อไปจะเป็นยังไง อ่า พี่ปกป้องเนี่ย จะรู้หรือเปล่า ว่าตัวเองอ่ะกำลังจะเป็นพ่อคนแล้ว แล้วเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นยังไงเรามาติดตามกันต่อได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ